สวัสดีค่ะ สาวไทยที่อยากเป็นสะใภ้ฝรั่งนะคะ โป๊ตมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ด้วยความเก่งกาจที่มีอยู่เอาตัวรอดได้นะคะ แล้วก็เป็นผู้ช่วยของสามีที่หงุดหงิด อารมณ์เสียง่าย ความอดทนต่ำนะคะ เรื่องอะไร เรื่องการติดต่อกับผู้คน เท่าที่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อซื้อ ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วกัน แล้วมีปัญหาสามีเนี่ยโมโห ไม่ได้โมโหร้ายมากนะ เกิดความหงุดหงิด ไม่อยากพูดคุยไม่อยากติดต่อกับใครเลยนะคะ ส่วนตัวของโอ๊ตเนี่ยเป็นคนไม่ชอบรอ เมื่อรอแล้วเนี่ยก็จะทำให้เวลาเสียไป เปล่าๆปรี้ๆยกตัวอย่างเช่น ซื้อ ตู้เย็นนะคะ ไม่มาส่งสักทีจะรอให้สามีเป็นคนติดต่อ ก็ต้องรอ อารมณ์ดีๆก่อน ดังนั้นเราต้องติดต่อเองสื่อสารเอง หาคำตอบมาให้ได้ว่าทำไมยังไม่มาส่งแล้วจะมาส่งได้เมื่อไหร่ยังไง ถ้าไม่พอใจจะซื้อ งั้นยกเลิกการสั่งซื้อไปเลยแล้วเปลี่ยนร้านใหม่ว่าไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โป๊เป็นคนติดต่อ ซื้อของมาส่งที่บ้านใช้ไม่ได้มีปัญหานะคะโป๊ก็ต้องหาข้อมูลออนไลน์ ติดต่อกับยี่ห้อก่อน ส่วนใหญ่เนี่ยโป๊จะใช้วิธีแชทนะคะ ง่าย เวลาคุยเนี่ยบางทีก็เกิดการเข้าใจไม่ชัดเจนไม่ได้เข้าใจผิดนะ เนื่องจากว่า คำศัพท์ที่เขาพูดเราฟังเขาไม่แน่ใจว่าเขาพูดอะไรแน่ และสิ่งที่เราพูดไปปลายทางก็ไม่เข้าใจชัดว่าเราพูดถึงคำไหนแน่ วิธีที่ดีที่สุดของโบ๊ทคือใช้แชทนะคะ เพราะว่ามันเห็นคำสะกดแน่นอนไง เมื่อติดต่อแล้วเนี่ยที่เราติดต่อเขาก็จะให้แนะนำมาว่าอ่ะคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น คุณต้องไปติดต่อใครอีกไหมยังไงนะคะ บางอย่างเนี่ยคุยกับทางสามีก่อนว่า อารมณ์ดีหรือเปล่า จะให้ติดต่อวันนี้เลยไหมเนี่ยไอจะติดต่อแล้วนะ ถ้าติดต่อกับเขาแล้วเนี่ย แล้วเขาให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งในบ้านอาจจะเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าสวิตช์ไฟต่างๆ ที่โป๊ไม่รู้จักเนี้ย ยูต้องช่วยนะ ก็คุยกันก่อนนะคะ ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีก็รอไปก่อน ถ้าเขาอารมณ์ดีก็จัดการนะคะโป๊ก็คุยเสร็จสรรพจัดการก็แก้ปัญหาให้ได้ แล้วก็เป็นคนที่ติดต่อกับร้านสั่งซื้อของมาส่งมาติดตั้งแล้วมีปัญหาใช้ไม่ได้ ส่งคนมาใหม่ไหมหรือจะทำยังไง ทางร้านบอกว่าจะเอาเครื่องใหม่มาเปลี่ยนให้วันนั้นวันนี้โป๊ก็จัดการเรียบร้อยให้เลยนะคะ แล้วโป๊ก็คุยกับสามีว่า I จัดการแล้วนะ เรียบร้อย ไม่ต้อง upset แล้วนะ ไม่ต้องโมโหแล้วนะอย่างเงี้ยเขาก็แบบ I เสียเงินไปตั้งแพงนะ แล้วดูสิ ของเป็นแบบนี้แบบนี้บอกเอาน่าเราเคยมีประสบการณ์ คือเราเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านพัง แล้วก็ร้านมาส่งช้ามีปัญหา ระบบที่ป้าโอ๊ตเจอเนี่ยนะป้าไม่รู้ว่าที่รัฐอื่นเป็นยังไงนะ ที่ป้าโอ๊ตเจอเนี่ย บ้านป้าโอ๊ตเนี่ยทางร้านเจ้าหน้าที่เนี่ยบางคนก็ดีๆ บางคนก็ไม่รู้อะไรเลย อยู่ที่คนด้วยแหละ เป็นที่ไทยเนี่ยน่าจะทำให้เราตั้งแต่ต้นจนจบมีปัญหาก็รับผิดชอบอะไรให้จากประสบการณ์นะ คราวนี้พอเราติดต่อแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่พอใจอย่างเงี้ยเขาจะมีกำหนดระยะเวลาในการยกเลิก ทางร้านก็จะมารับของไป แล้วก็ไปเปลี่ยนซื้อแบบใหม่ อย่างที่เกิดอยู่ก็คือ สั่งซื้อเตาอบมาใหม่ ใช้ไม่ได้ ทางร้านบอกว่าจะส่งเครื่องใหม่มาเปลี่ยนผมก็บอกว่ามิสเตอร์ถ้าเกิดว่าเครื่องใหม่มาเนี่ยแล้วยังไม่ได้อีก ยกเลิกไปเลยแล้วเดี๋ยวซื้อรุ่นใหม่ไปเลย เขาเสียเงินไปตั้งเยอะแล้ว ไหนจะค่าทำปลั๊กอีกนะโอ๊ตมีวิดีโอให้ดูเหตุการณ์ที่ช่องโอ๊ตค่ะนะจ๊ะ ไปเช็คดูได้นะคะ ที่พูดนี่ก็คือว่าเมื่อเราเนี่ยเป็นสะใภ้ฝรั่งแล้วนะคะ เราต้องพยายามพัฒนาตัวเองนะ ใครที่เก่งอยู่แล้ว อย่างโอ๊ตเงี้ยโอ๊ตเก่งอยู่พอตัว <laughs> ใครที่ไม่ได้เก่งอยู่แล้วเหมือนป้าโอ๊ตอย่างเงี้ยคุณต้องพยายามพัฒนาเรื่องภาษาให้ได้ในระดับที่สื่อสารกับคนอื่นเขาได้นะ คุณจะได้ช่วยแก้ปัญหาบางอย่างที่สามีคุณเนี่ย อารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียหงุดหงิดนะคะ ในกรณีที่คุณเจอสามีที่เขาไม่ได้เป็นคนที่จัดแจงทุกสิ่งอย่างให้ได้รวดเร็วนะ คุณก็ต้องทำแบบนี้ให้ได้ด้วยนะคะ คนที่ต้องไปอยู่ประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษแล้วต้องเรียนภาษาใหม่เนี่ยนะป้าโอ๊ตอะยกนิ้วให้เลยนะ เพราะป้าโอ๊ตอะภาษาอังกฤษกับภาษาไทยป้าโอ๊ตก็แย่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะ คุณสะใภ้ฝรั่งนะคะ ควรจะทำให้ตัวเองมีทักษะนี้ให้ดี พอช่วยเหลือสามีแก้ปัญหาอะไรอะไรได้บ้างที่จะต้องสื่อสารกับคนอื่นนะ มาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ในคุณสมบัติการเป็นสะใภ้ฝรั่งนะคะ <laughs> อย่างหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตที่เป็นสะใภ้ฝรั่งนะคะ ใครมีประสบการณ์ที่ช่วยสามีแก้ปัญหาอะไรในการสื่อสาร คอมเมนต์เอาไว้ให้โพสอ่านนะคะโพสชอบอ่าน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ